แต่เราก็โทรแจ้งตั้งแต่บ่ายสองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ในในผมโทรแจ้งจำเพราะว่าวันไหนประปาแตกผมโทรแจ้งเลยครับ
อืมแล้วเขาก็เลยบอกว่าวันหยุด
เนี่ย วันหยุดเขาครับเมื่อเมื่อ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันที่สิบสองค่ะ
เนี่ยวันที่สิบผมก็โทร เห็นไหม
เราก็แจ้งไปแล้วแต่ไม่ยอมเข้ามาจนแบบมันเละเทะ
หกโมงยี่แปดผมก็โทรหกโมงยี่สิบผมก็โทร
เออ
แล้วผมโทรเนี่ยวันอาทิตย์ขณะวันอาทิตย์ผมยังโทรเลยครับเนี่ย
อืมอืม
เพราะว่า วันไหน
ว่าเลยครับ
ผมติดใจตรงที่ว่าไปว่าผมว่าทำงานช่วยแล้วก็ ซอยนี้เป็นซอยเหมือนซอยนรกที่จริงไม่ใช่ครับเพราะว่าประปาวันนั้นประปาแตกแล้วก็ผมแจ้งประปาไปแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ประปาเขาบอกว่าเป็นวันหยุดของเขา ครับแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันหยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาจำให้มาทำให้
โอเค
นี่เหรอ
ใช่ครับ
นี่คือตรงวันที่ว่าท่อประปาแตกพี่ยืนยันปุ๊บ
ยืนยันใช่ไหม
ใช่ครับผมยืนยันครับเพราะว่า
ยืนยันว่า
บอกปาไม่เข้ามาทำ
แจ้ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มาทำก็คือว่าวันนั้นเป็นวันหยุดของเขา
แจ้ง พี่แจ้งประปาที่ไหนครับ
ประปาของบ้านฉางเนี่ยแหละครับ
อืม
เพราะว่าชุดที่ว่าเขาเคยมาทำเนี่ยแหละครับใช่ครับทุกครั้งที่ว่า
เจ้าหน้าที่มีรับเรื่องเรียบร้อย มีชื่อเจ้าหน้าที่ไหมพี่
มีครับไอ้แต่
หรือว่าเป็น call center
ผมมีเบอร์เขาด้วยซ้ำครับ
อ้าวโอเคพี่โชว์เลยมันจะได้แสดงจะได้ให้ความเป็นธรรมกับพี่ด้วย
แจ้งแป๊บนึงเขามา
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ผู้รับเหมาเป็นเพราะประปาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับประปาครับใช่ครับ
ไม่เกี่ยวประปา แล้วมันเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับที่ว่า ร้องเรียนไปโดยที่ว่าไม่มีเหตุผล
เออ ก็คือร้องเรียนไปว่าทำไมทำประปาแตกบ่อยจัง
ใช่ครับ แล้ว ครับไอ้ตัวนั้นปกติครับมันอยู่ใต้
อ้าว
ปุ๊บ
สิบสี่และสิบสี่นี่จะเสร็จไหมเนี่ย
ไม่เสร็จครับไม่เสร็จ
ไม่เสร็จแน่นอนนะอ่ะคราวนี้ในปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของประปาที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ครับไม่เสร็จครับ
สาเหตุเพราะ
เพราะว่ามันอยู่ใต้ดินและทีนี้อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหน
เออ อื
ใช่ครับ
ม
ทีนี้เวลาปรับพื้นที่คืนชาวบ้านให้วิ่งเข้าออกได้
แล้วคราวนี้มันมีคำถามว่า มันไม่ใช่แตกหนนี้หนแรกที่ผ่านมา
ไม่ใช่ครับ มันแตกบ่อยอยู่แล้วครับแต่เวลาแตกปุ๊บปุ๊บผมก็โทรหาเขาก็มาทำให้มาซ่อมให้
เออ สาเหตุเพราะ
อันนี้หนูสงสัยอย่างหนึ่งตอนที่พี่รับงานมาจาก
อืม เออ
จากในมานะ
บ่อย ไม่มีครับไม่มี
โอ้ไม่มีเลย
ไม่มีครับดูแบบผมได้เลยครับเพราะว่า
โอ้ไม่มีการสำรวจก่อนเลย
เออ
ในแบบของบริษัทของผมเนี่ยก็ไม่มีแนวประปามีแต่บอกว่า
อ๋อ
ติดต่อประปาว่าเออถ้าเกิดว่ามันแตกเราโทรติดต่อเลยว่าเออมันแตกปุ๊บเราต้อง
เออ เออ
เขาประมูลงานมายังไงไม่มีเนี่ยไม่มีบอกว่าตรงนี้คือคือตรงนี้คือสายเมนประปานะให้ระวัง
อันนี้ต้องไปถามเทศบาลใช่ไหม
คุณต้องไปถามทางนู้นเนาะ
เราต้องไปถามเองครับเพราะว่าไอ้ตัวนั้นน่ะ
อืม
ผมยอมรับงานมาจากบริษัทแต่บริษัทผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขตนี้ต้องมีประปาตรงนี้ต้องมีประปา
แต่พวกพี่ยังไม่รู้เลย
แต่ไม่รู้ว่าจุดของเมนประปามันอยู่จุดไหนครับเมนเล็กไอ้ตรงที่ว่าผมเอาก้อนหินทับไว้
เออ คือพี่ยืนยันว่ามันไม่มีแบบไอ้ตรงท่อประปาให้พี่มาทำ
ไอ้แบบท่อประปาไม่ผมไอ้ตัวนั้นผมไม่รู้แต่
ไม่มี
ในแบบของผมแล้วมันไม่มี
ไม่ไม่มีนะก็คือพี่ยืนยันว่าในแบบของพี่ไม่มี
ครับ ใช่ อย่างระหว่างผมขุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ลอกขึ้นมาเรื่อยๆผมก็ดึงประปาขึ้นมาเรื่อยๆ
เออ คราวนี้พี่รู้ว่าก็คือต้นซอยเขาเดือดร้อนแต่ว่าท้ายซอยเขาไม่เดือดร้อนแล้วนะ
ไม่
ใช่ไหม
ถึงต้นซอยท้ายซอยไม่มีการเดือดร้อนครับเพราะว่ามันไม่ได้แตกเมนใหญ่
เออ อ๋อเออ
ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาปุ๊บเนี่ย ใช่ครับถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเละ ครับ
พี่แต่วันนั้นเนี่ยก็คือประเด็นที่ว่าเขาบอกว่าผู้รับเหมาเนี่ยทำแตกแล้วไม่ได้ทิ้งเนาะ
มันต้องมียกมีอะไร ไม่ได้ทิ้งครับไม่ได้ทิ้งครับ
ขอเบอร์ประปาหน่อยที่พี่โทรหาแกโทรหาสท
ก็เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไม่มีใครแจ้งเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรแจ้งเลยนะครับนะ
เออเหรอ
เนี่ยผมโทรเบอร์ประปาเลยครับ
อันนี้ของพี่ยืนยันว่าประปาเขา
เขารับรู้ครับ
รับเรื่องแล้ว
รู้แล้วแต่ไม่ยอมมา
แต่เขาวันนั้นวันนั้นเขาหยุดครับ
อ่ะขอชื่อด้วยครับ ขอชื่อด้วยนิดนึงอ่ะพี่ถามก็เลย
ครับ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาเคลียร์
เออพี่ถามก็เลย มา
ครับครับเพราะว่า
ที่ที่เราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าตรงเรื่องของท่อประปาตรงเนี้ยค่ะ
เออ เออ
ครับ
ว่าเอ่อให้หนูอะเป็นคนไปซื้อของมา
ไม่ท่อน้ำทิ้งครับ
ใช่ท่อท่อท่อน้ำทิ้งเนี่ยค่ะ
เออ
ก็คือว่าให้หนูไปซื้อของมา
ครับ
แล้วพี่จะทำให้
ไม่ไม่ผมยังไม่ได้ ไอ้ตัวนั้นผมพูดว่าผมจะทำให้แต่ผมบอกว่ามีค่าใช้จ่าย
เออ
ไม่ได้พูดค่ะ
ก็นั่นแหละแล้วก็เราคุยกันแล้วไงว่า
แต่จะให้ผมสามร้อยพี่ไปเอาช่างข้างนอกมาทำเลยผมไม่ทำ
ตอนนั้นที่คุย
เออ
ตอนนั้นไม่ได้คุยอย่างนี้ตอนคุย
กัน ตอนนั้นที่
เอ้ยพี่แต่วันนั้นนายกเขามาเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายไม่ต้องเก็บนะเขาจะ
กับหัวหน้า
ไม่ไม่ไม่ผมจะพูดให้ฟังนะ
ต่อให้นะ อ่าอ่าครับ
ช่วงระหว่างที่ว่าเรายังไม่ได้ถม
อ๋อ
อ๋อแค่ไม่ถูก
ครับ ถ้าเราถมแล้วต้องมีค่าใช้จ่ายครับ
อืม
วันนั้นที่เราคุยกันก็คือเกิดประเด็นตรงนี้ ตอนแรกที่พี่เรียกหนูพันห้า
ใช่ครับพันห้ารวมรวมซื้อของ
แล้วแล้วหนูพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อนพันห้าคือรวมซื้อของ
อ่าอ่า
ใช่
แล้วหนูไม่จ่าย
เออ
กันสรุปแล้วก็คือว่า เอ่อให้ทางหนูเนี่ย ไปซื้อท่อมา อุปกรณ์มา แล้วทางพี่จะทำให้
โอ้ย
พูดแบบนี้เลยค่ะทุกคน
งั้นให้ลูกพี่ผมทำเลยผมไม่ทำครับ
อ้าว
ฟังแบบนี้หมดค่ะ
เพราะว่า
อ้าว
ไม่ถามหัวหน้าพี่ก็ได้วันนั้นก็เราก็คุยกันอย่าง
เออ
ใช่ทุกคน
นี้
อ้าว
คุยกันแบบนี้หมด
ไม่ หัวหน้าผมยังโทรมาโวยเลยวันนี้ออกข่าว
เออ
เอาเดี๋ยวไอ้เรื่องประเด็นออกข่าวเนี่ยพวกผมไม่รู้
เออ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
อันนี้เรื่องเรื่องข่าวอัน
เออ
อันนี้คือก่อนเรื่องประเด็นเพราะ
เนี้ยเราไม่รู้
เออ
ว่าเรื่องออกข่าวเนี่ยผมไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
แต่ว่าเราคุยกันถึงเรื่องประเด็นตรงนี้
ก็คือปัญหาในจุดเดิมจุดเดียวกัน
ใช่ ไอ้
ซื้อของอุปกรณ์มาให้พี่
ไม่ได้เกี่ยวกับท่อประปานะเกี่ยวกับท่อน้ำทิ้งของผมเฉย
เออ
ใช่แต่ท่อน้ำทิ้งนะผมจะบอก
เออ
หัวหน้าผมเนี่ย วันนั้นเขาถามผมว่าใครไปเรียกตังค่าใช้จ่ายไอ้อันนี้ผมก็เลยบอกว่าผมนะเป็นคนเรียกเองเออหัวหน้าผมก็ไม่พูดอะไร
เออ เออ อืม
เออเรียกไปเท่าไหร่ผมบอกพันห้า
อืม
เออรวมซื้อของด้วย
อืม
ยายแกก็รู้แต่ทีแรกผมเรียกไปพันหนึ่งยายบอกว่าเออทางนั้นก็ซื้อของมาให้ยายเลยก็ได้รวมเป็นทั้งของทั้งแรงพันห้า
สรุปแล้วก็เป็นปัญหาบานปลายไม่จบไม่สิ้น